สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
หวงไหมสูตรน่ะ
ห่วงไหมเมื่อก่อนห่วงค่ะตอนนี้ไม่ห่วงแล้วเพราะว่ารู้สึกได้ว่าสูตรถ้าอยู่กับเราอะค่ะมันก็อยู่กับเราเดิมๆไม่มีมูลค่าขึ้นมาแต่ถ้าเราเอามาเผยแพร่ให้คนอื่นๆนะคะ
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาเดือดร้อนอยู่เขาลองเอาไปทำเขามีประโยชน์ต่อเขาบางคนตกงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะเอาไปทำสร้างรายได้คือแบบ
อืม นั่นไงได้บุญด้วย
มันทำให้สูตรเราใช่สูตรเรามีมูลค่าขึ้นมาเลยค่ะได้บุญแล้วก็มันมีประโยชน์
อือฮึ ใช่ไหม
กว่าที่จะอยู่กับเราเฉยๆเนาะ
แหมอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยหรือไม่ก็บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมีสูตรเก็บไว้แล้วจะงกไว้ทำไมแต่ขอบอกถ้าเกิดวิธีการทำผิดเพี้ยนไปนิดเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่อร่อยเหมือนเจ้าของสูตรก็ได้เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยและมีคนถามไหมคะว่าทำไมไม่เปิดร้าน
<chuckles> ใช่ <chuckles> ร้านเปิดค่ะเปิดอยู่ชลบุรีค่ะ <chuckles>
อะฮะ โอ้โฮนี่ไงอยู่เป็นร้านขนมเลย
ใช่ค่ะเป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากชิมต้องแวะไปได้ที่ไหนเอ่ย
ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะชื่อร้าน
ค่ะ
So Sweet by นุ่นค่ะ
นี่ใครที่อยู่แถบนั้นห้ามเด็ดขาดเลยนะคะห้ามลืมที่จะแวะไปแล้วก็ห้ามลืมที่จะกินเผื่อหญิงด้วยเออนอกเหนือจากเมนูเต้าหู้เยลลี่แล้วมีเมนูไหนที่แบบว่าแนะนำอยากจะแบบให้พวกเราได้เข้าไปดูกันอย่างเช่นอะไรที่คิดว่าง่ายเอ๊ยคิดว่ายากแต่ทำง่ายมีอันอื่นไหม
<chuckles> พิซซ่าค่ะ
อะฮะ
เป็นพิซซ่ากระทะไม่ต้องใช้เตาอบเลยทำเริ่มตั้งแต่นวดแป้งพิซซ่าเองเลยค่ะ
อะฮะ
ก็คือง่ายมากทุกคนแบบโห
เฮ้ยคือแบบในความรู้สึกพิซซามันจะต้องมีเตาอบมันจะต้องมีเครื่องเยอะแยะอันนี้นวดแป้งเองเลย
ใช่ค่ะนวดแป้งเองซอสก็ทำเองแล้วก็มีกระทะแค่หนึ่งใบก็ทำพิซซ่าได้แล้วค่ะ
อื้อฮือนี่แหละนะคะลองเข้าไปดูกันฝีมือเชฟนุ่นนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการทำอาหารนอกเหนือจากเรื่องของสูตรต่างๆแล้วมีคนแบบว่าสนใจอย่างอื่นอีกไหมอยากจะให้เราทำ request เมนูอื่นๆอาหารไทย
มีค่ะมีแบบ
อาหารฝรั่ง
ส่วนมากจะเป็นแบบอาหารว่าง
อือฮึ
แบบอาหารเช้าง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางคนก็มา request แบบขอน้ำปั่นขออะไรอย่างงี้
อ้อ
<chuckles> มีบางทีขนมไทยซึ่งแบบ หลากหลายมากก็แบบแล้วแต่โอกาสบางทีถ้าสะดวกก็จะทำให้
โอ้โฮ และคิดว่าจริงๆแล้วอาหารอะไรยากที่สุดคะระหว่างอาหารหรือขนม
ขนมค่ะอาหารมันสามารถที่จะดัดแปลงตามอารมณ์คนทานได้แต่เบเกอรี่อะค่ะมันเป็นอะไรที่ต้องเป๊ะ
อืม อือฮึ
ถ้าสูตรไม่เป๊ะปุ๊บทุกอย่างอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปเลย
อ๋อแล้วอย่างแบบบ้านพี่อย่างเงี้ยเป็นแบบไม่มีเตาอบซึ่งจริงๆแล้วการที่ไม่มีเตาอบเราสามารถทำเมนูอะไรได้เยอะเหมือนกันหรือเปล่า
เยอะเหมือนกันค่ะบางเมนูเนี่ยสามารถใช้ไมโครเวฟแทนได้
อือฮึ
หรือใช้หม้อหุงข้าวกระทะอะไรอย่างงี้แทนได้ค่ะ
อืม ค่ะเออน่าจะมีนะซีรีส์ชุดนี้สำหรับแม่บ้านไมโครเวฟ
กำลังคิดอยู่ค่ะแบบอยากทำแบบซีรีส์กระทะแล้วกระทะหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ
สำหรับเด็กหอ
เออจริงเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยน้องนุ่นไม่ได้มาเปล่าๆนะคะน้องนุ่นเนี่ยเอาเต้าหู้เยลลี่มาฝากพี่ด้วยมา
<chuckles>
ขออนุญาต นี่เลยโอ้โห ดูสิคะ นี่จากเดิมที่เป็นเต้าหู้เย็นธรรมดาสีขาวๆแต่อันนี้เนี่ยใช้เยลลี่ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนสีเยลลี่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ตามชอบเลยค่ะ
จริง จริงๆแล้ว เมนูนี้ใช้เวลาเบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่นาที
ถ้าทำจริงๆเนี่ยไอตอนทำอะค่ะประมาณ1 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะแต่ว่าต้องรอเซตตัวหน่อยอาจจะสักแบบครึ่งชั่วโมงอืม
ค่ะ นี่ ขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะคะคือเห็นว่าเอาไปผสมแล้วก็เอาไปแช่เย็นเนี่ยจะใช้เวลาตรงแช่เย็นนั่นแหละ
ใช่
นี่ไม่ต้องกินผลไม้เลยกินเปล่าๆชิมเลยนะคะ
<chuckles>
อื้อหือ คือรสชาติเนี่ยมันจะแบบเบาๆใสๆคือถ้าเกิดสมมุติว่ากินเยลลี่เปล่าๆมันอาจจะหวานเกินไปใช่ไหมคะแต่อันนี้มันจะแบบถูกเจือจางลงมาแล้ว
ใช่ค่ะ
และยิ่งถ้ากินคู่กับผลไม้นี่นะคะแหมเป็นอาหารที่เหมาะกับสาวๆมากๆเลย อื้อหื
<chuckles> สดชื่นทานแล้วสดชื่น
อ จริงๆแล้วขั้นตอนมันไม่ยากหรอกเนอะแต่ว่าบางอันที่มันยากอะแล้วเราต้องมาตัดให้เหลือประมาณ1นาที มันยากไหมคะ
จะว่ายากก็ยากนะคะแต่จะว่าง่ายก็ง่ายเพราะว่า <chuckles>
ระหว่างถ่ายทำอาหารกับตัดต่อคลิปอันไหนยากกว่ากัน
ตัดต่อยากกว่า ต้องตัดแบบเราถ่ายบางทีถ่ายเป็นครึ่งชั่วโมงเลยค่ะเราตัดให้เหลือ1-2
<laughs> ค่ะ
นาทีเนี่ย
โอ้โห
มันค่อนข้างที่จะแบบว่ากระชับมากแล้วก็จะต้องก่อนจะถ่ายอะค่ะเราก็ต้องคิดก่อน ว่ากระบวนการอันไหนมันควรจะมีหรืออันไหนเนี่ยไม่สำคัญก็ตัดทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ ค่ะ คือทำการบ้านก่อนเลย list ไว้ก่อนเลยว่า1 2 3 4 เอ๊ะข้อ 2นี้ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ตัดออกอ๋อคือเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่ามาถึงก็ถ่ายถ่ายทำทำไปเลยเนอะสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในเพจของเราในวันนี้คือ
ภูมิใจที่สุดคือ คนที่อยู่ในเพจอะค่ะมาดูคลิปเราแล้วก็คลิปเราเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาสามารถเอาสูตรของเราการดูคลิปอะค่ะไปต่อยอดได้ไปสร้างอาชีพหรือว่าเอาไปทำสิ่งต่างๆได้อะค่ะ
อืมค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทุกคนมีให้ถ้าเกิดสมมติว่ายิ่งทำแล้วดีทำแล้วชอบทำแล้วได้ผลส่งมาบอกด้วยนะคะเป้าหมายในอนาคตต่อไป
ได้ค่ะ ก็อยากจะทำเว็บไซต์ค่ะเหมือนกับเป็นศูนย์รวม
ค่ะ
คลิปอาหารสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมอยู่ใครอยากได้อาหารอะไรก็สามารถเข้าไปดูได้
อือหือ อย่างที่หญิงบอกไปมาเป็นซีรีส์นะคะเพราะฉะนั้นสามารถแบบว่าติดตามน้องนุ่นอะไรยังไงได้ที่ไหนเอ่ย
<chuckles> ติดตามได้ที่เพจเลยค่ะชื่อเพจเชฟนุ่นนะคะ search คำว่าเชฟนุ่นได้เลยค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะให้ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชฟไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านหรือว่าใครก็ตามที่รักการทำอาหาร
ก็ใครที่อยากทำอาหารนะคะ หรือว่าชอบการทำอาหารแต่กลัวยังกลัวอยู่นะคะนุ่นแนะนำว่าให้ลงมือทำเลยค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ ลงมือทำไปก่อน
อือหือ
พอเราได้เริ่มต้นแล้วอะค่ะ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะเพราะการทำอาหารก็เหมือนศิลปะเนอะถ้าเกิดสมมุติว่าทำมื้อแรกมาไม่อร่อยเททิ้งไปไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหมแล้วก็ฝึกฝนใหม่อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณคุณนุ่นมากๆเลยนะคะกับเชฟนุ่นเจ้าของเพจ500,000ไลค์นั่นเองขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงมีเทรนในวันนี้นะคะเอาใจคนโสดโดยเฉพาะเลยเพราะคนโสดจริงๆแล้วก็มีหัวใจอยากจะมีใครสักคนคิสเราทุกเช้านะคะซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การมโนของเราไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขามีการออกแบบนะคะแก้วที่มีลักษณะเป็นรูปเหมือนปากนะคะแม่อยากจะเห็นแล้วหน้าตาเป็นยังไงติดตามกันค่ะ ฝาปิดแก้วกาแฟร้อนรูปปากออกแบบโดยนักออกแบบชาวกิมจิที่ปิ๊งไอเดียแสนเก๋นี้ขึ้นมาค่ะเขาดีไซน์ออกแบบมาให้เหมือนกับรูปริมฝีปากของมนุษย์คือให้มีจมูกและปากที่นูนขึ้นมาเป็นรูปร่างทำให้เวลายกแก้วกาแฟดื่มผู้ดื่มจะรู้สึกเหมือนถูกจูบอยู่ตลอดเวลานับว่าเป็นไอเดียดีๆของสิ่งของในชีวิตประจำวันที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ดีทีเดียวเลยละค่ะ โอ้โห ถือว่าเป็น item ชิ้นสำคัญที่คนโสดควรจะมีติดไว้นะคะ เวลาดื่มกาแฟ ทุกเช้าจะได้เหมือนกับคนมาจุ๊บเราทุกเช้าเลยนะคะ อันนี้นี่น่ารักแล้วก็เก๋มากๆเลยละค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของ gadget หรือว่าเทรนด์อะไรที่กำลังฮิตที่กำลังเป็นกระแสนะคะ ก็สามารถติดตามกับช่วงนี้ได้มีเทรนด์ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ Beauty Me แน่นอนก็จะเป็นเรื่องราวของความสวยความงามต่างๆ ดังนั้นต้องติดตามกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส